สวัสดีครับนี่กับผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่ชื่อว่า My Restaurant นั่นเองนะครับผมก็ในวันนี้เป็นคลิปสรุปอัปเดตนั่นเอง นะครับผมซึ่งอัปเดตนี้จะมีอะไรเข้ามานะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับผมอัปเดตนี้มีชื่อว่า Pool Party อัปเดตนั่นเองนะครับผมอัปเดตสระน้ำนะครับอย่างแรกก็จะมีเป็นสระน้ำนะครับอยู่ใกล้ๆกับ shop นะครับ ตรงนี้วิธีไปนะครับ ตรงนี้เลย warp มา Daily Reward ก็ได้ นี่ ก็หรือจะ warp มา ก็คือ warp มาที่ shop มาเลยครับ ตรงนี้นะก็มันจะอยู่ใน ด้านไหนเนี่ยเอาด้านนี้นะครับ นี่ตรงนี้มันจะเป็นสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ว่ายน้ำได้ด้วยนะนี่ เดี๋ยวแล้วก็จะมีคนหนึ่งเขายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมให้ทุกคนมาคุยกับเขาก่อนนะครับ แล้วก็พอทุกคนมาตรง Pool Party Event เนี่ย มันจะมีไอ้สามอันนี้ขึ้นมานะครับผม นะก็คือถ้าทุกคนยังไม่มาคุยกับคนนี้เนี่ย มันจะมีตรงนี้จะว่างเปล่าเลยนะครับ จะเป็นสีขาวเลย อันนี้จะเป็น quest ที่เราทำเอง มันจะมีเป็น อีเวนต์มาให้เล่นนะครับ เป็น Pool Party เนี่ยมันจะเล่นที่สระน้ำนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเนาะ แล้วก็มีการแข่งขันเบอร์เกอร์ครับอยู่อันล่างเนาะ ซึ่ง2อันนี้จะมาทุกๆ2ชั่วโมงนะครับผม แต่ว่าจะมาไม่พร้อมกันนะ โดยเบอร์เกอร์เนี่ยจะมาเร็วกว่าไป1ชั่วโมงนั่น เอ้ย ใช่ครับ ก็คือ เบอร์เกอร์เนี่ยจะมา เร็วกว่าไป1ชั่วโมงนะ ซึ่งสำหรับการแข่งขันทำเบอร์เกอร์เนี่ยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ เมื่อมาเนี่ย ก่อนมันมามันจะมีเป็น cooldown อยู่ข้างบนนะครับ เมื่อมาแล้วพอ อีเวนต์ นี้เริ่มนะครับ ก็คือมันจะมีพวกวัตถุดิบอะไรที่เกี่ยวกับเบอร์เกอร์เนี่ยตกลงมาจากฟ้านะให้ทุกคนไปไล่เก็บนะครับ เพื่ออันนี้เป็นการแข่งขันกับคนในเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมก็ เมื่อ การแข่งขันจบลงนะครับผม ทุกคนก็จะได้เป็น มันจะมี leaderboard ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะได้เป็นอันนี้มานะครับ ก็คือ Pool Party Token นะครับ ซึ่งทุกคนเอามาสุ่มตรงนี้ได้นะ นี่ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 อย่าง แล้วก็มีเป็น gem นะครับ มีบูธนะครับ มี อันนี้เป็นบูธเงินนะครับ อันนี้เป็นบูธ อะไรสักอย่าง แล้วก็มีเป็นเจ็ตสกีนะครับผมสำหรับเจ็ตสกี นะครับ ก็คือมันจะมีสองอย่างเนาะ เป็น 2อันนี้นะซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือจะทำให้ลูกค้านะครับ ใส่ห่วงยางเนาะ อันนี้นะไม่คงไม่ทุกคนอยู่แล้วละครับ มันจะ น่าจะมีโอกาสของมันอยู่นะครับ ก็คนลูกค้าที่ใส่ห่วงยางครับ จะจ่ายเงินนะครับ10เท่านั่นเองนะครับ ก็คือจ่ายเงินคูณ10นั่นเอง สำหรับลูกค้าที่ใส่ห่วงยางเนาะ แล้วก็มีเป็นไอเทมตกแต่งนะครับ มี 2 อย่างเป็นสับปะรดนะ แล้วก็มีเป็นฟลามิงโก้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต Pool Party Event ในวันนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผม จะเป็นอีเวนท์ที่สามารถเล่นได้ทุกๆ 2 ชั่วโมงนั่นเองนะครับสำหรับ 2 อีเวนต์นี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay.